ในยามค่ำคืนของเท็กซัส ถนนลูกรังทอดยาวกลางทะเลทรายร้าง ผู้คนในเมืองเล็กๆ แห่งนั้นปิดไฟนอนกันหมดแล้วแต่ในเงามืดของบ้านหลังหนึ่งเงาร่างของชายคนหนึ่งกำลังย่องเข้าไปอย่างเงียบงัน มือของเขากำมีดแน่นดวงตาเย็นชาดั่งไม่มีแววของมนุษย์หลงเหลืออยู่เลย ชื่อของเขาคือทอมมี่ ลินเซล ชายที่ภายหลังผู้คนทั่วอเมริกาจะรู้จักในนาม นักฆ่าข้ามรัฐ หรือ Coast to Coast Killer ผู้เดินทางไปพร้อมกับความตาย นี่คือเรื่องราวของชายที่เติบโตจากซากชีวิตพังพินาศในวัยเด็ก กลายเป็นอสูรที่หลงระเริงกับเลือดของเหยื่อ และกลายเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เรื่องจริงที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นบนแผ่นดินเดียวกันกับเรา ทอมมี่ ลินเซลเกิดในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองเล็กๆ ชื่อโอกาวิลรัฐแคลิฟอร์เนียเขาเป็นฝาแฝดกับเด็กหญิงอีกคนชื่อแทมมี่ ชีวิตในครอบครัวของพวกเขาไม่มั่นคงนัก แม่ของเขาเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว และแทบไม่มีเวลาหรือความสามารถในการดูแลเด็กทั้งสองอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือ โชคชะตาไม่ได้ให้เวลาแก่พวกเขามากนัก เมื่อทอมมี่อายุเพียง สิบแปด เดือนน้องสาวฝาแฝดของเขาเสียชีวิตจากโรคไข้สมองอักเสบ ความตายของแทมมี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเงาดำในชีวิตทอมมี่ หลังจากงานศพแม่ของเขาส่งตัวทอมมี่ไปอยู่กับญาติในรัฐมิสซูรี โดยเชื่อว่าชีวิตของเขาจะปลอดภัยและมั่นคงกว่าเดิม แต่แทนที่จะได้รับความอบอุ่นทอมมี่กลับต้องเผชิญกับสิ่งที่เด็กคนหนึ่งไม่ควรต้องเจอ การถูกล่วงละเมิดทางเพศซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากลุงของตัวเอง ไม่มีใครรู้ในเวลานั้นว่าเหตุการณ์เล็กๆที่ถูกปกปิดไว้ภายในบ้านหลังนั้นกำลังสร้างปีศาจขึ้นมาในใจของเด็กชายคนหนึ่ง เขาเริ่มเก็บความโกรธความอับอายและความรู้สึกไร้ค่าไว้ในใจจนกลายเป็นไฟที่เผาไหม้ความเป็นมนุษย์ในตัวลงทีละน้อย เมื่ออายุเพียง สิบ ปีทอมมี่หนีออกจากบ้านเขากลายเป็นเด็กเร่ร่อนเดินไปตามถนนกินอาหารที่คนโยนทิ้งและนอนหลับใต้สะพานหรือในโบสถ์เก่าๆเขาเรียนรู้ที่จะขโมยเพื่อเอาชีวิตรอด และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เริ่มใช้ยาเสพติดและแอลกอฮอล์เพื่อดับความทรมานในใจ ไม่มีใครมองเห็นเขาไม่มีใครหยุดเขาชีวิตของทอมมี่เหมือนเงาที่หล่นอยู่ริมทาง เด็กชายที่ไม่มีใครต้องการและไม่มีใครสนใจว่าเขาจะเติบโตไปเป็นอะไร ตลอดวัยรุ่นทอมมี่เดินทางไปทั่วประเทศเขาอาศัยอยู่กับคนแปลกหน้าทำงานชั่วคราวบ้างในคานิวัลบ้าง บางครั้งขออาศัยตามโบสถ์บางครั้งนอนข้างถนนเขากลายเป็นคนที่ไม่ผูกพันกับใคร ไม่เชื่อในสิ่งใดและเริ่มเชื่อเพียงว่าความรุนแรงคือหนทางเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกมีตัวตน เขาเริ่มลงมือทำร้ายคนอื่นครั้งแรกโดยไม่มีเหตุผลแน่ชัด เมื่ออายุเพียง สิบห้า ปีเขาอ้างว่าได้ฆ่าชายคนหนึ่งในงานคานิวัลหลังเห็นชายคนนั้นพยายามล่วงละเมิดเด็กชายอีกคน แต่ไม่มีใครรู้แน่ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงคำโกหกที่เขาใช้เพื่อทำให้การฆ่าดูมีเหตุผลมากขึ้น จากวันนั้นเป็นต้นมาความรุนแรงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เหมือนเครื่องยนต์ที่เริ่มทำงานไม่หยุด ทอมมี่เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มเร่ร่อน ไร้บ้านไร้รากและไร้ศีลธรรมเขาเริ่มเดินทางข้ามรัฐใช้ชื่อปลอมใช้ชีวิตเหมือนเงาที่ไม่มีตัวตนในสังคม เขาสามารถอยู่ในเมืองหนึ่งเพียงไม่กี่วัน ก่อนจะหายตัวไปในความมืดพร้อมกับข่าวคนหายหรือศพที่ถูกพบในวันต่อมา ในทุกที่ที่เขาไปเขาทิ้งร่องรอยความตายไว้เบื้องหลัง แต่ในเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าความเชื่อมโยงของคดีเหล่านั้นนำไปหาชายคนเดียวกัน ชายที่เคยเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ ที่ถูกทอดทิ้งในวัยเยาว์และกลายเป็นปีศาจที่ไร้หัวใจในที่สุด หลังจากปีศาจในใจได้ถือกำเนิดทอมมี่ลินเซลก็เดินทางเร่ร่อนจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเหมือนคนไร้บ้าน ไร้จุดหมายเขาไม่เคยอยู่ที่ใดเกิน สองสาม วัน ทุกครั้งที่รู้สึกอึดอัดเขาจะหนีและทุกครั้งที่ความโกรธหรือความคลั่งเริ่มก่อตัวขึ้นในหัว เขามักจะหาทางระบายมันออกด้วยเลือดของคนอื่น ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือช่วงเวลาที่อเมริกาเต็มไปด้วยฆาตกรต่อเนื่องหลายคน เท็ดบันดี้ เจฟฟรีย์ดาเมอร์ หรือจอห์นเวนเกซี แต่ไม่มีใครคนใดเดินทางไปทั่วประเทศและฆ่าโดยไม่มีแบบแผนเหมือนทอมมี่ ลินเซลเขาไม่ได้ล่าผู้หญิงเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีแรงจูงใจจากความใคร่หรือเงินทอง สิ่งที่ขับเคลื่อนเขาคือ ความว่างเปล่า ในใจที่ต้องเติมเต็มด้วยการทำลายชีวิตใครสักคน เซลเริ่มต้นชีวิตในคาร์นิวัลเขาเป็นแรงงานชั่วคราวที่ช่วยตั้งเต็นท์ ขายตั๋วหรือทำงานเล็กๆน้อยๆในเมืองต่างๆงานแบบนี้เหมาะกับเขาเพราะมันทำให้เขาเดินทางได้ตลอดเวลา ไม่มีใครจำชื่อไม่มีใครสนใจว่าเขาเป็นใครและเมื่อเขาหายไปก็ไม่มีใครถามหา ตามคำรับสารภาพของเขาฆาตกรรมแรกเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่รัฐมิสซูรีเขาฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับเธอในรถ เขาอ้างว่าเธอพูดบางอย่างที่ทำให้ผมโกรธ แล้วเขาก็ลงมือแทงจนเสียชีวิตเขาทิ้งศพไว้ข้างถนนและขึ้นรถไปต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเป็นต้นมาเขาเริ่มเคยชินกับการฆ่าเหมือนคนที่เริ่มดื่มเหล้าแล้วติด เขาไม่ต้องการเหตุผลอีกต่อไปการฆ่าเพียงเพื่อให้ได้เห็นเลือดและความหวาดกลัวของเหยื่อคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิต ตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เซลเดินทางข้ามรัฐจากตะวันออกไปตะวันตก จากเท็กซัสไปอิลลินอยส์จากเนวาดาไปฟลอริดาเขาใช้ชื่อปลอมหลายชื่อบางครั้งทำงานเป็นคนงานเหมืองบางครั้งเป็นคนขับรถส่งของหรือพนักงานในคาร์นิวัลเขาอาศัยอยู่กับคนแปลกหน้ากินข้าวกับพวกเขายิ้มให้ลูกๆของพวกเขาในตอนเย็นแล้วบางคืนก็ฆ่าพวกเขาทั้งบ้านโดยไม่มีเหตุผล หนึ่งในคดีที่สะเทือนใจที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขาฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมลูกเล็กวัยห้าขวบที่อยู่ในบ้านเดียวกัน เขาอ้างว่า ตอนนั้นผมเมาผมไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแต่พอเห็นเลือดผมก็หยุดไม่ได้ คำพูดนั้นถูกจดไว้ในสำนวนสอบสวน และเป็นคำพูดที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาใช้วิเคราะห์ว่า เขาไม่ได้ฆ่าด้วยอารมณ์โกรธเพียงชั่วครู่ แต่เป็นการฆ่าที่เกิดจากความพึงพอใจทางจิต หลายครั้งเขาจะนั่งรถไฟโดยสารหรือโบกรถบรรทุก เดินทางจากรัฐหนึ่งไปอีกรัฐหนึ่ง ทิ้งศพไว้ตามเมืองต่างๆทั่วประเทศเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละพื้นที่ไม่เคยเชื่อมโยงคดีเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เพราะไม่มีหลักฐานไม่มีลายนิ้วมือไม่มีแรงจูงใจที่ชัดเจนทุกคดีดูเหมือนเกิดขึ้นโดยคนละคน ทั้งที่จริงแล้วมือสังหารคือคนเดียวกันทั้งหมด ชายผู้ใช้ชีวิตเร่ร่อนและไม่เหลือร่องรอยของความเป็นมนุษย์อีกต่อไป เซลมักเลือกเหยื่อที่ไว้ใจง่าย หรือคนที่เมตตาเขาเขาจะขออาศัยนอนขอข้าวกินแล้วในยามค่ำคืนก็ใช้มีดปลิดชีพเจ้าของบ้าน เขาเล่าว่า ผมไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้าผมแค่รู้สึกว่าอยากทำแล้วผมก็ทำ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การฆ่าของเขาเริ่มถี่ขึ้นบางครั้งเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็มีคนตายอีก เขาเคยอ้างว่าเดินทางข้ามประเทศกว่า สิบห้า รัฐและฆ่าคนมากกว่า เจ็ดสิบ ราย แม้เจ้าหน้าที่จะสามารถยืนยันได้เพียงราว ยี่สิบสอง รายแต่ทุกคดีก็เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมที่แทบไม่ต่างจากฝันร้าย หลายเมืองเล็กๆในรัฐเท็กซัสและอาร์คันซอเริ่มมีข่าวคนหายบ่อยขึ้น บางศพถูกพบในแม่น้ำบางรายถูกแทงจนแทบจำไม่ได้ว่าคือใคร และไม่มีใครสงสัยว่าคนร้ายคือชายเร่ร่อนคนเดียวกันที่มักจะเดินผ่านเมืองเงียบๆในแต่ละคืน ภายในใจของทอมมี่ลินเซลเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นมนุษย์อีกแล้ว เขาเคยพูดกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่า มากกว่า ผมไม่คิดว่าผมฆ่าคนผมแค่กำจัดสิ่งที่รบกวนผมในตอนนั้น เขาใช้ชีวิตอย่างอิสระในความมืดมิด ไม่มีที่อยู่ไม่มีอนาคตไม่มีศีลธรรมเหมือนสัตว์ป่าที่ล่าเพียงเพื่อความพอใจ และไม่มีวันรู้จักคำว่า พอ จนกระทั่งปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เส้นทางแห่งความตายของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในเมืองเล็กๆ ชื่อเดลริโอรัฐเท็กซัสที่ซึ่งเหยื่อคนหนึ่งจะรอดชีวิต และกลายเป็นพยานสำคัญที่จะเปิดโปงเรื่องราวอันโหดเหี้ยมของชายที่เดินทางไปพร้อมกับความตายมาตลอด ยี่สิบ ปี คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมืองเดลริโอรัฐเท็กซัส เมืองเล็กๆริมแม่น้ำริโอแกรนด์แห่งนี้กำลังเงียบสงบ ผู้คนส่วนใหญ่เฉลิมฉลองต้อนรับศตวรรษใหม่กับครอบครัว เสียงพลุไกลๆดังลอดออกมาจากอีกฟากของถนนบ้านแต่ละหลังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น แต่ในอีกมุมหนึ่งของเมืองเงาของชายคนหนึ่งกำลังเคลื่อนไปในความมืด เขาเดินฝ่าลมหนาวมือกำมีดสั้นไว้แน่นดวงตาเยือกเย็นและไร้จุดหมายเขาไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน เขาแค่อยากทำอีกครั้ง บ้านหลังเล็กสีขาวที่อยู่ชานเมือง มีเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีชื่อเคทีแฮร์ริส เคที่แฮร์ริส นอนอยู่ในห้องของเธอข้างๆกันคือเพื่อนสนิทของเธอคริสตันซิหลอก คริสตัลเซเลส วัย สิบ ขวบทั้งคู่ใช้คืนสุดท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยการดูหนังพูดคุยและหัวเราะกันก่อนจะหลับไปในห้องเล็กๆที่อบอุ่นและเงียบสงบ เวลาผ่านไปถึงราวตีสามทอมมี่ลินเซลเดินมาถึงบ้านหลังนั้นโดยบังเอิญ เขาเห็นไฟในครัวสลัวๆและหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อกดีนัก เขาแอบสอดส่องเข้าไป ไม่มีสัญญาณของผู้ใหญ่มีเพียงเด็กผู้หญิงสองคนที่หลับอยู่ในห้อง ชายผู้นี้ไม่คิดไม่ลังเลเขาเปิดหน้าต่างแทรกตัวเข้าไปในบ้านอย่างเงียบงัน กลิ่นของความอบอุ่นในบ้านปะปนกับกลิ่นเหล็กคมของมีดที่เขาถือไว้ในมือ เขาเดินเข้าไปในห้องนอนจ้องมองเด็กหญิงทั้งสองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจากนั้น เขาก็ลงมือ เสียงมีดแทงดังขึ้นเบาๆตามด้วยเสียงหายใจขาดห้วงของเด็กหญิง เคทีแฮร์ริสพยายามดิ้นหนีแต่เขาแรงกว่าเขาจับเธอไว้แน่นและแทงซ้ำจนร่างแน่นิ่งอยู่บนเตียง เลือดกระเซ็นทั่วผ้าปูสีขาวเหมือนลายภาพนรกที่เขาสร้างขึ้นเอง คริสตันซิลอลืมตาขึ้นทันเห็นภาพตรงหน้า เธอตกใจสุดขีดแต่ยังคงนิ่ง เธอเห็นชายคนนั้นหันมามองก่อนที่มีดจะพุ่งเข้ามาที่ลำคอของเธอ รอยบาดลึกจนเกือบขาดแต่ในปาฏิหาริย์บางอย่างเขาคิดว่าเธอตายแล้วและเดินออกจากบ้านไปในความมืด เลือดอุ่นๆไหลอาบลำคอของคริสตันแต่เด็กหญิงยังคงมีสติเธอกัดฟันลุกขึ้นเดินโซเซออกจากห้องผ่านร่างของเพื่อนรักที่สิ้นลมหายใจ แล้วฝ่าความมืดออกไปนอกบ้านเธอเดินเท้าเปล่าไปตามถนนที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา จนไปถึงบ้านเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเคาะประตูเรียกด้วยเสียงแหบพร่าที่แทบไม่ได้ยิน มีคอนอฆ่าเคที นั่นคือคำพูดที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนที่สุดในคืนนั้น เพื่อนบ้านรีบโทรแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่มาถึงในเวลาไม่นาน ภาพที่พวกเขาเห็นในห้องนอนของเคทีคือสิ่งที่จะติดตาพวกเขาไปตลอดชีวิต เลือดกระจายเต็มผนังผ้าห่มและร่างของเด็กหญิงนอนนิ่งอยู่บนเตียง ข้างๆมีร่องรอยขององค์การต่อสู้และหน้าต่างที่ถูกเปิดออก คริสตันซิลอถูกส่งไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แพทย์บอกว่าบาดแผลที่คอของเธอลึกมาก แต่อวัยวะสำคัญไม่ขาดเธอรอดชีวิตอย่างเหลือเชื่อ ไม่กี่วันหลังจากนั้นเมื่อเธอเริ่มพูดได้อีกครั้งเจ้าหน้าที่สอบสวนได้เข้าไปพูดคุยกับเธอในโรงพยาบาล ภาพของชายคนนั้นยังคงชัดเจนในหัวเธอ เธอจำใบหน้าของเขาได้แม้จะเห็นเพียงไม่กี่วินาที เธอบอกว่าเขามีตาสีซีดสีซีดเหมือนคนไม่มีชีวิต จากคำให้การและภาพสเก็ตที่เธอช่วยบรรยาย เจ้าหน้าที่เริ่มสืบสวนและเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมอีกหลายคดีในพื้นที่ จนในที่สุดพวกเขาก็พบชายคนหนึ่งในเมืองเดียวกัน ซึ่งเคยถูกจับในข้อหาเล็กๆ และมีพฤติกรรมตรงตามคำบรรยายเขาคือทอมมี่ลินเซล เมื่อถูกจับในเดือนมกราคมปี สองพัน เขาไม่ได้ปฏิเสธ เขาเพียงยิ้มและพูดว่า มากกว่า ในที่สุดพวกคุณก็ตามผมเจอ คืนนั้นในเดลริโอคือจุดสิ้นสุดของเส้นทางแห่งความตายที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี และเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปิดโปงหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเมื่อเขาเริ่มพูด เขาไม่ได้พูดแค่เรื่องของเคทีแฮร์ริสเขาเริ่มเล่าถึง อีกหลายสิบศพที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน และนั่นคือจุดที่โลกได้รู้จักชื่อ ทอมมี่ลินเซลในฐานะ Coast to Coast Killer อย่างแท้จริง เมื่อทอมมี่ลินเซลก้าวพ้นจากเรือนจำอีกครั้งในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาไม่เหลือสิ่งใดที่จะยึดโยงกับคำว่า ชีวิตปกติ อีกต่อไปเขาไม่มีครอบครัวไม่มีบ้านไม่มีงานไม่มีความปรารถนาอื่นใดนอกจากเดินทางไปเรื่อยๆ และถ้าเมื่อใดที่ความคิดนั้นเกิดขึ้นในหัว เขาจะทำโดยไม่ลังเลราวกับเป็นเพียงการหายใจ เขาเร่ร่อนจากรัฐหนึ่งไปสู่อีกรัฐหนึ่ง ขึ้นรถบรรทุกบ้างโบกรถบ้างนอนตามปั๊มน้ำมันหรือข้างถนนเขาใช้ชีวิตเหมือน ผี ที่ไม่มีใครจำหน้าได้เขาใช้ชื่อปลอมมากมาย และแต่ละครั้งที่เขาปรากฏตัวความตายก็มักตามมาโดยไม่มีใครเชื่อมโยงได้ว่าเป็นฝีมือของคนคนเดียวกัน เหยื่อของเซลมีตั้งแต่ชายหญิงที่เขาพบระหว่างทาง เด็กๆที่อยู่ในบ้านโดยบังเอิญไปจนถึงครอบครัวที่เปิดประตูต้อนรับ คนแปลกหน้า ด้วยน้ำใจเขาไม่เลือกเพศหรือวัยสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือพวกเขาอยู่ผิดที่ผิดเวลา หลายครั้งเซลอ้างว่าเขาฆ่าเพื่อระบาย เขาไม่สนใจทรัพย์สินหรือแรงจูงใจทางเพศเสมอไป แต่เป็นเพียงแรงผลักดันบางอย่างในหัว ที่บอกให้เขาทำร้ายคนตรงหน้าเพราะมันทำให้เขารู้สึกมีชีวิต นั่นคือคำสารภาพที่สะท้อนความบิดเบี้ยวลึกในจิตใจของเขา หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มจับตาคือเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่รัฐมิสซูรีเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกพบถูกฆ่าในรถบ้านอย่างโหดเหี้ยม ลักษณะการฆ่าเต็มไปด้วยความโกรธและไร้เหตุผล แต่หลักฐานที่มีน้อยมากทำให้ตำรวจไม่อาจสาวไปถึงตัวเขาได้ เขาหลบหนีไปก่อนเสมอก่อนที่ใครจะทันได้จำใบหน้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาโผล่ในรัฐแคลิฟอร์เนียทำงานชั่วคราวในคณะละครเร่ก่อนจะก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวอีกคนหนึ่งในช่วงเวลาที่วงออกทัวร์ ไม่มีใครรู้ว่าระหว่างการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง มีชีวิตเท่าไรที่ดับสูญไปเพราะเขา สิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือความเป็นนักเดินทางฆาตกร ของทอมมี่เขาไม่เคยอยู่ที่เดิมนานพอให้ใครสงสัย และแต่ละคดีที่เกิดขึ้นต่างเมือง ต่างรัฐทำให้ไม่มีฐานข้อมูลใดในเวลานั้นสามารถเชื่อมโยงได้ ตำรวจในยุคนั้นยังขาดระบบการเก็บข้อมูล ดี เอ็น เอ ที่ทันสมัยจึงทำให้เขากลายเป็นเงาแห่งความตายที่ลอยไปทั่วอเมริกา โดยไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคือคนเดียวกัน ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีคดีฆาตกรรมอย่างน้อย ยี่สิบ คดีในหลายรัฐที่ภายหลังพบว่ามีรูปแบบและพฤติกรรมใกล้เคียงกัน ทั้งการใช้มีดแทงซ้ำการลงมือโดยไม่เลือกเหยื่อและการหนีหายไปเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เขาเคยพูดกับผู้คุมคนหนึ่งภายหลังว่า ทุกครั้งที่ผมฆ่ามันเหมือนผมได้ล้างความโกรธออกจากตัวชั่วขณะหนึ่ง แต่พอผ่านไปความว่างเปล่าก็กลับมาอีกแล้วผมก็ต้องทำอีกเพื่อจะรู้สึกเหมือนคนมีชีวิต ถ้อยคำเหล่านั้นสะท้อนความจริงที่เย็นชา ทอมมี่ไม่ใช่แค่ฆาตกรแต่เป็นคนที่ไม่เคยเข้าใจคำว่า ความเห็นใจ เลยตั้งแต่ต้นเขาไม่รู้สึกผิดไม่เสียใจเขาเพียงรู้ว่าเมื่อมีโอกาสเขาจะลงมือและเขาก็ทำ ทอมมี่ลินเซลใช้เวลากว่าสองทศวรรษเดินทางไปทั่วประเทศ ปล่อยร่องรอยเลือดไว้ในเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครนึกถึงจนกระทั่งวันหนึ่ง เงา ที่เขาซ่อนมานานเริ่มจะถูกเปิดเผยโดยโชคชะตา และเด็กหญิงคนหนึ่งที่กล้าหาญพอจะมีชีวิตรอดจากฝันร้ายของเขา เสียงของความยุติธรรมเริ่มแผ่วเบาขึ้นในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นขององค์การล่มสลายของชายผู้ถูกขนานนามว่า นักฆ่าพเนจรแห่งอเมริกา คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมืองเดลริโอรัฐเท็กซัสเงียบสงบและหนาวเหน็บผู้คนส่วนใหญ่กำลังเตรียมตัวเฉลิมฉลองปีใหม่ แต่ในบ้านหลังหนึ่งความเงียบงันกลับกลายเป็นเสียงสะท้อนของฝันร้าย ฝันร้ายที่เกิดขึ้นเพราะชายคนหนึ่งที่ชื่อ ทอมมี่ลินน์เซลส์ ภายในบ้านหลังนั้นมีเด็กหญิงวัยสิบขวบชื่อว่าเคลาโรลีน เคเลนแฮร์ริส และเพื่อนของเธอคริสซาพอลาดอร์ คริสตัลเซเลส ทั้งสองนอนหลับอยู่ในห้องเดียวกัน หลังจากใช้เวลาทั้งวันเล่นและหัวเราะตามประสาเด็กๆไม่มีใครรู้เลยว่าในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ความสุขเล็กความสุขเล็กจะถูกกลืนหายไปในเลือด ในยามดึกเซลแอบบุกเข้ามาทางหน้าต่างเขาเลือกบ้านหลังนี้แบบสุ่มเพราะเห็นจากข้างนอกว่ามีรถจอดอยู่และไฟในบ้านเริ่มดับ เขาเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมมีดในมือแล้วตรงไปยังห้องนอนที่เด็กหญิงทั้งสองนอนอยู่ เขาใช้มีดเชือดคอของเคลาอย่างรวดเร็ว เด็กหญิงไม่ทันได้ส่งเสียงใดๆส่วนคริสซาผู้ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงขยับข้างเตียง ถูกเขาแทงและเชือดคอเช่นกันก่อนจะทิ้งไว้คิดว่าเธอตายแล้ว แล้วเดินออกจากบ้านไปในความมืด แต่ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง คริสซายังไม่ตายแม้แผลลึกจนเกือบตัดหลอดลมเธอกลั้นหายใจพยายามลุกขึ้นทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือดเธอเดินโซเซออกจากบ้านข้ามถนนไปยังบ้านของเพื่อนบ้านอีกฝั่ง เพื่อขอความช่วยเหลือ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีบาดแผลลึกถึงคอพยายามเขียนข้อความลงบนกระดาษเพราะไม่สามารถพูดได้เสียงกระซิบของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เพียงพอจะบอกเจ้าหน้าที่ว่า ชายที่ทำร้ายฉัน ขับรถสีเทา ข้อมูลเพียงเล็กน้อยนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การไล่ล่าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเจ้าหน้าที่เท็กซัสในช่วงเวลานั้น ตำรวจใช้คำให้การของเด็กหญิงที่รอดตายเป็นเส้นทางเดียวในการตามล่า นักฆ่าพเนจร ที่เร่ร่อนไปทั่วประเทศมานานเกือบ ยี่สิบ ปี ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจสามารถจับกุมชายคนหนึ่งที่มีลักษณะตรงกับคำบรรยาย เขาคือทอมมี่ลินเซลชายไร้บ้านวัย สามสิบห้า ปีผู้เคยถูกจับในข้อหาเล็กๆ น้อยๆ หลายครั้งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเหยื่อมากมายทั่วอเมริกา เมื่อเจ้าหน้าที่สอบสวนเขาพยายามปฏิเสธในตอนแรกแต่ไม่นานเขาก็เริ่มพูด และยิ่งพูดมากขึ้นเท่าไรความสยองขวัญก็ยิ่งเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้น เซลเริ่มเล่าถึงคดีฆาตกรรมในอดีตที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ เขาบอกว่า ผมจำไม่ได้ว่าฆ่ากี่คนแต่คงเกิน ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ ได้มั้ง คำสารภาพของเขาทำให้เจ้าหน้าที่ตกตะลึง เพราะรายละเอียดของแต่ละคดีที่เขาเล่าตรงกับเหตุการณ์จริงอย่างน่าขนลุก ทั้งสถานที่วิธีการลงมือและวันเวลาแม้บางคดีจะผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำคดีนี้มากที่สุด ไม่ใช่แค่จำนวนเหยื่อหากแต่คือความกล้าหาญของเด็กหญิงวัย สิบ ขวบที่รอดชีวิตคริสซาไม่เพียงช่วยเปิดโปงฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกา แต่ยังเป็นพยานสำคัญที่ทำให้เขาไม่สามารถหลบหนีความยุติธรรมได้อีกต่อไป ในการพิจารณาคดีในปี สองพัน เซลถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการฉีดยาจากหลักฐานและคำให้การของคริสซา แม้เขาจะพยายามทำท่าทีเย็นชาไม่แสดงความรู้สึกใดๆแต่ในแววตากลับมีบางสิ่งคล้ายกับความโล่งใจ เหมือนเขาเองก็รู้ดีว่าการเดินทางของปีศาจในร่างมนุษย์ได้สิ้นสุดลงแล้ว มากกว่าเสียงสุดท้ายก่อนเขาถูกนำตัวเข้าห้องประหารในปี สองพันสิบสี่ คือคำพูดสั้นๆที่เย็นเยียบ ผมพร้อมแล้ว ไม่มีอะไรต้องพูดอีก และเมื่อเขาหลับตาลงโลกใบนี้ก็ได้ปลดปล่อยจากหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา หลังการประหารชีวิตของทอมมี่ลินเซลในปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวของเขายังคงถูกพูดถึงไม่รู้จบ ทั้งในสื่อโทรทัศน์สารคดีและงานวิจัยด้านจิตวิทยาอาชญากรรม เพราะเขาไม่ได้เป็นเพียงฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเหยื่อมากมาย แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความล้มเหลวในระบบยุติธรรมและสังคมอเมริกันที่ปล่อยให้ปีศาจเช่นนี้เติบโตโดยไม่มีใครมองเห็น หลังจากคดีนี้สำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ ได้เริ่มทบทวนคดีฆาตกรรมที่ไม่สามารถไขได้ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าหลายร้อยคดีเพราะเมื่อเทียบรูปแบบการลงมือแล้ว มีหลายกรณีที่เชื่อมโยงกับเส้นทางที่เซลเคยเดินทางผ่าน แม้ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดแต่ความเป็นไปได้ที่เขาอาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก็สูงจนน่าขนลุก เซลเองเคยพูดในเรือนจำก่อนตายว่า ผมไม่รู้ว่าฆ่ากี่คนอ ผมแค่รู้ว่าทุกครั้งที่ผมทำมันทำให้ผมรู้ว่าผมยังมีตัวตนอยู่ ประโยคนั้นกลายเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ของนักจิตวิทยาอาชญากรรมทั่วโลก ว่ามนุษย์คนหนึ่งต้องผ่านอะไรบ้าง ถึงจะสูญเสีย ความรู้สึกเป็นมนุษย์ ไปจนหมดสิ้นเช่นนั้น หลังจากคดีนี้รัฐเท็กซัสและหลายรัฐในสหรัฐเริ่มปรับระบบตรวจสอบอาชญากรรม โดยเชื่อมฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ซี โอ ดี ไอ เอส ระหว่างรัฐเพื่อป้องกันไม่ให้ฆาตกรเร่ร่อนสามารถลงมือในพื้นที่ต่างๆได้ โดยไม่มีร่องรอยเหมือนในอดีตอีกต่อไป คดีของทอมมี่ ลินเซลจึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้สหรัฐเริ่มเห็นว่าฆาตกรต่อเนื่องไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเมืองใดเมืองหนึ่ง แต่เป็นภัยระดับประเทศ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องนี้ยังคงถูกเล่าต่อเพราะ เด็กหญิงคริสซา ผู้รอดชีวิตจากคืนสยองคืนนั้นเธอเติบโตขึ้นมาอย่างเงียบๆพยายามใช้ชีวิตปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า ฉันไม่อยากจำสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอีก แต่ฉันอยากให้คนรู้ว่าความกลัวไม่สามารถฆ่าเราได้ ถ้าเรายังมีความกล้าที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้หลายคนซาบซึ้งเพราะในความมืดของความชั่วร้าย ยังมีแสงของความกล้าเล็กๆจากเด็กหญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งคดีได้ และเมื่อหวนกลับมามองตลอดเส้นทางชีวิตของทอมมี่ ลินเซล เด็กชายที่ถูกละเลยถูกล่วงละเมิดและเติบโตมาโดยไม่เคยรู้จักความรักหรือความเมตตาเลยแม้แต่น้อย มันทำให้เกิดคำถามสำคัญต่อสังคมว่า ถ้าในวัยเด็กเขาได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาส เรื่องราวนี้อาจจบต่างออกไปหรือไม่ ไม่มีใครรู้คำตอบแต่สิ่งที่แน่ชัดคือความรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเติบโตทีละน้อยในหัวใจที่ขาดความอบอุ่น จนกลายเป็นเงาดำที่กลืนกินมนุษย์ทั้งคนไปจากข้างใน คดีของทอมมี่ ลินเซลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของฆาตกรคนหนึ่งที่ถูกประหาร แต่มันคือบทเรียนของมนุษย์ทั้งสังคมที่เตือนว่า การเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของใครบางคน อาจสร้างปีศาจขึ้นมาบนโลกอีกตนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว ทอมมี่ ลินเซล ชายผู้เร่ร่อนไปทั่วอเมริกาทิ้งร่องรอยความตายไว้ตามเส้นทางที่เขาเดินผ่าน จากเด็กชายที่เติบโตในความรุนแรง สู่นักฆ่าผู้ไร้หัวใจ เรื่องราวของเขาไม่เพียงเป็นบันทึกแห่งอาชญากรรม แต่คือกระจกสะท้อนความเจ็บปวดในสังคม ที่บางครั้งความโหดร้าย ก็ถือกำเนิดขึ้นจากความเงียบงันและการเพิกเฉย ในความมืดนั้นยังมีแสงเล็กๆจากเด็กหญิงคนหนึ่งผู้ลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เธอไม่เพียงรอดชีวิตแต่ยังกลายเป็นเสียงแทนเหยื่ออีกนับไม่ถ้วนที่ไม่มีโอกาสพูดออกมา นี่คือเรื่องจริงของมนุษย์คนหนึ่ง ที่หลงทางในเงามืดและของอีกคนอ ที่เลือกจะเดินออกจากมัน ขอบคุณที่ติดตามช่องร่องรอยอดีต หากคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์และเหตุการณ์จริงที่โลกไม่เคยลืม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวต่อไป